อันสวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ อันมีแต่คนจมว่าใส่ชุดเก่าสาวจินนี่ก็เลย อัน อันสั่งชุดใหม่มาค่ะ มาถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะมันสิเป็นแนวใดค่ะหน้าตาของมันค่ะ เออ ว่าใส่ชุดอันเอาชุดเซ็กซี่ผู้ได้มานะบ่แม่นแนวอื่น <laughs> มาเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ เด้อมันสิใส่ได้อีบ่บัดนี้อันจักเอกจักอาอันนี้นะหึหึชุดลายเสือผู้ใดบัดนี้ <laughs> อุ้ยมันสิใส่ได้อีบ่เฮ้ยบัดนี้อุ้ยใหญ่เติบอยู่เด้ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเอ้ยเบิ่งแล้วสิของเบิ่งบัดนี้ป๊าดเป็นตาสิคือแท้บัดนี้ แม่เสือสาว
คืออยู่คืออยู่
คืออยู่ดอกเนาะเออเออเออเป็นตาคืออยู่ได้แหละถ้าน่ะเราจะใส่แอมเบิ่งซื่อๆก็ได้ <laughs> อันนี้ชุดที่หนึ่งเด้อค่ะ เออชุดที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าอันมื้ออื่นนี่ก็สิไปเที่ยวแล้วค่ะมื้ออื่นนี่ชุดที่สองอากิซ่าได้เป็นคนสั่งให้บัดนี้อุ้ยชุดที่สองก็เป็นตาใส่ได้เด้อเราแคปมาก็บักหลายๆชุดเด้อเราแคปมาไว้ในกับโทรศัพท์เราน่ะเราว่าสิให้ตัวสั่งให้อีกแต่ก็เราใส่คือนะป๊าดเป็นตา
เด้
อยากฟ้าวเมื่อเด้อยากมาใส่ เอฟ ซี เบิ่งเด้ว่าแล้วก็ได้ <laughs> อันนี้ อันนี้ชุดที่สองค่ะ โอ๊ย เป็นตาสิดาวยั่วเป็นตาสิเซ็กซี่ <laughs> โอ๊ยสมาตื่นเต้นแท้บัดนี้มื้ออื่นเด้สิได้เบิ่งนำกันเพราะว่าสิไปเที่ยวมื้ออื่นนี่ก็สิใส่ให้เบิ่งเนาะเออๆจักชุดอันนี้นะฮะ
เจ้าสั่งจักถุง
จักแล้วข้อยก็บ่ได้นับสั่งเอาสั่งเอา
สามสี่บ่
บ่แม่นสี่พู้นบ่สิสั่งอีกอยู่เดะนี่เพราะว่าแคปมาไว้ก็บักหลายๆนะอันนี้น่ะชุดอันสีแดงอันที่ว่ายุ่งๆยางๆนั่นเด้
สาม เออจ้ะ ตัวสุดท้าย
ชุดสุดท้ายป๊าดอันนี้มันเพียงอันนี้นะหึมันคือสั่งมันอันนี้แนวผูกแอวบ่อันนี้อุ๊ย
แนวผูกเอว
<laughs> เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆป๊าดมันก็สิคือของมันอยู่หั้นแหล้วแนวนี้เนาะเบิ่งแหน่พู้นน่ะอุ๊ยอุ๊ย
พอดีแต่เขาก็อันแนวขาดผมพอดี
เออพอดีเข้ากับแนวคาดผมอีกบัดนี้ อันแนวคาดเอวเขาบอกบ่แม่นถุงน่องถุงขาเขาบ่อันนี้น่ะ
เนี่ยแนวขาดเอว
แนวคาดเอวโอ้หรือว่าพาดคอก็ได้จั่งซี้เนาะสิซุบสิใส่ให้เบิ่งก่อนดอกจักชุดหนึ่งพอให้อันนั้น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะว่าเบิ่งมันเป็นแนวใดเนาะชุดนี้น่ะบ่เป็นตาคือนี่อื้อฮือเป็นตาสิอ้างนมอย่างใหญ่อย่างไซแท้อันนี้
เด้คือคือใส่ได้อยู่
อ้าวก็ได้อีกแล้วว่าสิสั่งมาอีกอยู่เดะนี่บ่ให้พอส่ำนี้เดะเดี๋ยวนี้นะอุ๊ยยังมีอีกอยู่เดะนี่ในนี้ก็ได้ <laughs> อันตัวน้อยๆมันนั่นเด้
โอ้เออตัวมันมีตัวหน่อยอันสีแดงๆอ่ะ
อันนี้ก็ผูกโบใส่นี่อุ๊ยเป็นตาบ่อยากพากบ่อยากพาก <laughs> บ่อยากพากเบิ่งแหน่อย่าสิว่าว่าบ่มีชุดน่ะค่ะเออสั่งได้ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ อันนี้บัดนี้ อุ๊ย มันสิใส่ได้อยู่ติอันนี้ซะมันน้อยแท้บัดนี้ ฮะ
เนี่ยอันนี้โอ้ยลองลองใส่เบิ่งซะก่อน
ลองเบิ่งซะก่อนเนาะ มันสิลองหลายชุดพร้อมกันหะห้ามใส่ โอ๊ย บ่ได้เฮ้ย
บ่ได้
บ่ได้ เซ อื้อฮือ <laughs> มันสิได้อยู่ติอันนี้ เบิ่งซะก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ย ซะมาเป็นแนวนี้บัดนี้ มันก็คล้องใส่จั่งซี้เนาะ อุ๊ย มันก็สิได้อยู่หั้นแหละอันนี้ก็ดาย โอ๊ย
ไปจะขับก็ได้
อ้าว ก็คับแหน่ก็ใส่มุมไผมุมมันน่ะหวะ โอ้โฮ ซะมาเป็นแนวนี้บัดนี้ ซะมาน้อยแท้บัด <laughs> อันสั่งชุดใหม่มาเนาะ เป็นแนวนี้บัดนี้
เอ็กซ์ แอล ไว้บ่สั่งมา
เอ็กซ์ แอล บ่อันนี้อะ บ่ได้เนาะตัวนี้เนาะ โอ๊ย จั่งสิบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกเวลาใส่อันม้างออกทีละชุดทีละชุดมันหั้นสิได้ ชุดแม่เสือสาวนี่นะ ใส่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งซะก่อนนี่นะ ผู้ลางคนว่าเจ้าอย่าสิใส่คาเสื้อนะถอดใส่ให้ข้อยเบิ่งโลดนะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าอีกแหละ หลายคนหลายเป็นเนาะ ข้อยก็สิเอามาใส่บัดเข้านอนพู้นใดแบบนี้เนาะ ข้อยสิมาใส่แนวนี้ก็บ่แม่นแหละเนาะ นี่ดิ อื้อฮือ ซะมาคือแท้บัดนี้ <laughs> ซะมาคือ ซะมาคือแท้มึงแหน่ อื้อฮือ
ตัวนี้แหล้วคือ
ตัวนี้อะซะมาคือแท้บัดนี้ อย่าว่าได้ว่าแตกแสนแตกล้านนะ <laughs> ใส่อันนี้นะ
แตกล้านอยู่บ่จ๊ะ
แตกล้านอยู่บ่จักขนาดใส่เสื้อห้างอยู่ อันอยู่ในเรือนน่ะยังแตกล้านตั้งคลิปหนึ่งพู้น ซื้อตัวละสิบบาทตาตีมาใส่แตกล้านเสย มาคือแท้เนาะมึงแหน่พู้นน่ะ
คือคือเอาไปใส่ท้ายคลิป
<laughs> เอาบ๊ายบายส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> เอา